ค่าตอบแทน หมายถึงค่าจ้างและสวัสดิการ ค่าจ้างตามกฎหมายแรงงานหมายถึงเงินที่นายจ้างจ่ายให้ลูกจ้างเพื่อตอบแทนการทำงาน ค่าจ้างโดยปกติจะกำหนดเป็นอัตรารายวัน รายเดือน หรือรายชิ้นงาน สวัสดิการคือประโยชน์ที่นายจ้างจัดให้แก่ลูกจ้าง เพื่อช่วยเหลือการดำรงชีพ สวัสดิการสามารถแบ่งออกเป็นสวัสดิการที่กฎหมายกำหนดให้นายจ้างต้องจัดให้แก่ลูกจ้าง เช่น ห้องน้ำ ยาเพื่อการปฐมพยาบาล น้ำดื่ม และสวัสดิการที่นายจ้างจัดให้ลูกจ้างเพิ่มเอง มัสโลกล่าวว่าแรงจูงใจของคนเป็นลำดับขั้น เริ่มจากพื้นฐานด้านล่างก่อน เมื่อคนไม่มีอะไรเลย แรงจูงใจของเขาจะมาจากปัจจัยสี่ เมื่อปัจจัยสี่พร้อมแล้ว แรงจูงใจจะมาจากความปลอดภัยมั่นคงในชีวิต เมื่อสองด้านล่างพร้อมแล้ว แรงจูงใจจะมาจากการได้รับการยอมรับจากผู้อื่น เมื่อสามขั้นด้านล่างพร้อมแล้ว แรงจูงใจจะมาจากการมีเกียรติยศชื่อเสียง และการได้รับการยกย่อง และเมื่อสี่ขั้นล่างพร้อมแล้ว แรงจูงใจจะมาจากการประสบความสำเร็จในชีวิตตามความฝันของตน ดังนั้นค่าตอบแทนจึงเป็นปัจจัยพื้นฐานในการสร้างแรงจูงใจ เฮิร์สเบิร์กกล่าวว่ามีปัจจัยสองกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับแรงจูงใจ กลุ่มแรกเรียกว่าปัจจัยจูงใจ ปัจจัยในกลุ่มนี้จะทำให้คนเกิดพลังหรือแรงจูงใจในการทำงานอย่างสูง เช่น งานที่ท้าทาย โอกาสก้าวหน้า การได้รับการชมเชย ความสำเร็จในการทำงาน ปัจจัยอีกกลุ่มหนึ่งเรียกว่าปัจจัยเกื้อกูล ปัจจัยกลุ่มนี้ก่อให้เกิดแรงจูงใจไม่มาก แต่หากปัจจัยเหล่านี้ขาดไปหรือบกพร่อง จะทำให้คนรู้สึกไม่พอใจ ปัจจัยเกื้อกูลมีหลายตัว เช่น สภาพแวดล้อมการทำงาน ความมั่นคงของงาน นโยบายและการบริหาร รูปแบบการบังคับบัญชา ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล ค่าจ้าง ค่าจ้างเป็นปัจจัยเกื้อกูลดังนั้นจำเป็นต้องดูแลไม่ให้บกพร่อง เพื่อป้องกันคนไม่พอใจหรือเสียกำลังใจ จอห์น สเตซี่ อดัมได้กล่าวไว้ในทฤษฎีความเท่าเทียมว่าคนทำงานจะเปรียบเทียบสัดส่วนของสิ่งที่ให้กับองค์กรและสิ่งที่ได้รับตอบแทนจากองค์กรของตนเองกับของเพื่อนร่วมงานอยู่เสมอเช่นการเปรียบเทียบระหว่างวุฒิการศึกษากับค่าจ้างที่ตนได้รับกับวุฒิการศึกษาและค่าจ้างที่คนอื่นได้รับหากสัดส่วนการเปรียบเทียบดังกล่าวเท่าหรือใกล้เคียงกันก็พอใจหากไม่เท่าหรือไม่เท่าเทียมก็จะไม่พอใจหรือเสียแรงจูงใจเช่นบริษัทจ้างคนสองคนมาทำงานจัดเก็บเอกสารเหมือนกันโดยให้ค่าจ้างเท่ากันแต่คนหนึ่งจบระดับปวชและคนหนึ่งจบระดับปวสตามทฤษฎีนี้คนที่จบปวสจะไม่พอใจหรือเสียแรงจูงใจเพราะมองว่าสิ่งที่ตนให้กับองค์กรคือวุฒิปวสซึ่งสูงกว่าแต่กลับได้ค่าจ้างเท่ากัน ดังนั้นการบริหารค่าตอบแทนต้องให้ความสำคัญกับหลักความเท่าเทียม